อาสิงโตจ๋าวันนี้มาดูน้องๆครับสวัสดีครับมาดูน้องๆเป็นไงบ้างครับ
ครับสวัสดีครับ ต้องบอกว่าปีนี้ เดอะสตาร์ สิบสอง ไม่ธรรมดาจริงๆครับ รู้สึกว่าเขามีความเป็นศิลปินสูงมาก แล้วก็คือทุกคนที่วันนี้ที่มาเอาเพลงของคนอื่นมาร้องก็จริง แต่ว่าผมรู้สึกว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองอ่ะ เหมือนกับเป็นเพลงของเขาเลยไงครับผมผมคิดว่าปีนี้มีความเป็นศิลปินสูงมากๆครับอืม
แล้วเรื่องเสียงล่ะครับปีนี้น้องๆเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงเลยครับผมโดยเฉพาะสาวๆนะ
อา
โอ้โห น่าจับตามองมากครับ ปีนี้เพราะว่าแต่ละคนนี่เสียงแบบพลังเสียงสุดยอดมากคือเราเรานั่งอยู่ข้างหลังแบบเกือบจะสุดนะครับ แต่ว่าเรารับรู้ถึงพลังที่เขาส่งมางั้นผมคิดว่าปีนี้เนี่ยเสียงไม่ไม่แพ้ปีก่อนๆ
เออ
อืม
ส่วนตัวเราแอบลุ้นใครลุ้นเชียร์ใครหรือเปล่าครับ
ก็เชียร์ทุกคนนะครับผมแต่ว่าก็มีอยู่ในใจบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ว่าก็เป็นเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน เพราะว่ารู้ว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็มาที่นี่คือทุกคนมีความฝัน ผมดู วี ที อาร์ ที่ก่อนที่จะร้องคือทุกคนเหมือนกับมีเรื่องราวที่แบบอืมมีมีแรงผลักดันที่มาวันนี้ผมก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
มีอะไรอยากฝากถึงน้องๆไหมครับ
อืม ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจนะครับ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองที่สำคัญอยากให้รักในสิ่งที่ทำแล้วก็ถ่ายทอดความรักนั้นน่ะไปสู่คนดูทุกคนครับผม
อ่ะพี่สิงโตขออนุญาตถามถึงเรื่องเอ่อเกณฑ์ทหารนิดนึงเป็นของเราตอนนี้
ครับ ก็ปีนี้ก็ไปผ่อนผันครับ ปีนี้เดี๋ยวไปผ่อนผันที่ที่ขอนแก่นวันที่ห้าเมษายนนะครับผมก็เป็นปีเพราะว่าผมยังเรียนอยู่ แล้วก็คิดว่าน่าจะจบเรียนจบรับปริญญาปีนี้หรือต้นปีหน้าครับผมแล้วก็ถ้าเป็นปีหน้าก็จะเป็นปีที่จะจับแล้วจะจับใบดำใบแดงจริงๆแล้วครับอืม
อืมแล้วตอนนี้ของเราผ่อนผันไปกี่ปีแล้ว
ปีนี้ปีที่สามครับ
สามเหลือของเราเหลืออีกเท่าไหร่
เอ่อผ่อนผันได้ถึงอายุยี่สิบหกครับ
ส่วนตัวเราจะต้องพอถึงเวลาแล้วจะจับเลยหรือว่าแบบ
อืม ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเรียนจบแล้วหรือบวชให้คุณแม่แล้วเคลียร์ต่างๆแล้ว ผมก็จะลองจับเลย เพราะว่ามันมีผลกับการสมัครงานของผม คือผมเรียนนักบินใช่ไหมครับเวลาจะไปสมัครเป็นนักเรียนเอ่อนักเรียนบินฝึกหัดหรือนักบินก็แล้วแต่เขาก็จะต้องขอดูเอ่อเอกสารการเกณฑ์ทหารว่าเราผ่านเรียบร้อยหรือยัง ถ้าเราเรียบร้อยแล้วมันก็จะสามารถสมัครงานได้อะไรเงี้ยครับ อืม
คุณแม่ว่าไงบ้าง
คือคุณแม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องทหารเพราะว่าครอบครัวผมอ่ะเป็นทหารกันเยอะครับ คุณอาคุณลุงเป็นตำรวจทหารกันทั้งนั้นเลยครับผมแล้วก็คือตัวผมเองก็เคยไปสอบเตรียมทหารตอนมสามอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าจะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่เป็นไรได้ทั้งคู่ครับ อืม
คิดจะไปสมัครเลยไหมครับ
ก็เคยอย่างที่บอกเคยคิดไปสมัครตอนเอ่อนักเรียนเตรียมไปสอบแล้วก็ผ่านรอบแรกแล้วด้วยครับ
อืม
นักเรียนเตรียมทหารเหล่าอากาศตอนมสามครับผมอืม
อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่แบบจะต้อง
อ่า
เกณฑ์ทหารในปีนี้ด้วยไหม
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมคิดว่าทหารเป็นอาชีพที่สำคัญเพราะว่าเป็นรั้วของชาติถ้า ประเทศเราขาดทหารก็คงจะอยู่ไม่ได้ดังนั้นเป็นเป็นหน้าที่ที่สำคัญนะครับก็อยากให้ชายไทยทุกคนที่อายุถึงเกณฑ์นะครับก็เข้าไปคัดเลือกทหารเมื่อพร้อมแล้วก็ลองจับใบดำใบแดงดูเลยนะครับผมก็แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมก็ผ่อนผันตามเกณฑ์ที่เอ่อทางกฎหมายกำหนดแต่ว่าไม่อยากให้หนีหรือไม่อยากให้ทำอะไรที่มันไม่ดีครับอืม
แล้วเรื่องเรียนตอนนี้อะค่ะสิงโต
อะไรนะ
การบินเรื่องเรียนตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ คาดว่าน่าจะจบประมาณปลายปีนี้ครับหรือว่าต้นปีหน้าพยายามจะเรียนให้จบให้เร็วอะครับเพราะว่าเราจะได้ทำงานได้เต็มที่ครับ
เราได้แบบมองแบบวางแผนอนาคตตอนนี้ไว้บ้างไหมครับสิงโต
ก็มองว่าตอนนี้ก็ ช่วงนี้จะเป็นเรื่องในหนักเรื่องเรียนแต่ว่าก็ ก็ยังทำงานควบคู่ไปด้วยครับผมเพราะว่ามันเหมือนกับเราผมอะหาเงินเรียนเองทุกบาททุกสตางค์ผมก็ต้องตั้งใจทำงานในการเอาเงินมาเพื่อได้เรียนหนังสือ
แต่เรื่องเรียนไอ้เรื่องการทำงานตอนนี้ก็ยังไม่ผลมีผลกระทบกับเรื่องเรียนใช่ไหม
ไม่มีครับผมตอนนี้ยังไม่มีก็ค่อนข้างลงตัวเพราะว่าเราก็คุยกับผู้ใหญ่คือผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกนะครับมันเริ่มจัดสรรลงตัวมันก็เลยเออไม่ค่อยมีปัญหาช่วงนี้ครับ